อันไหนก็ได้นะ เอานี่ขึ้นก่อนไปนั่งเข้าไปดิ
เตอนั่งดิเตอนั่งดีๆนะลูก
ไม่ต้องใส่ก็ได้ไว้ข้างๆไง
เอ๊ะอันใหญ่ก็มีลูก ลูกใส่ <laughs> อันใหญ่ก็มีลูกไปเอาของเด็กทำไมล่ะลูกไปเอาอันใหญ่ เอาอันใหญ่ลูก นี่อันใหญ่แบบนี้ อันใหญ่ เอาขึ้นเร็ว เรือ เรือมันเอียงขวาแล้วนะลูก โบกมือ โบกมือหน่อย อ่ะ
เป็นแล้วข้างหน้า
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว